ชุดนี้จะเป็นชุดที่เราเลี้ยงไรแดงนะครับด้วยอาหารหมักนะครับ อยู่ในกระมังขนาด หกสิบ ลิตรนะครับ อยู่กลางแจ้งนะครับ ใส่หัวทรายนะครับ เปิดออกซิเจนเบาๆนะครับ เท่าที่เห็นนี้นะก็น่าจะได้ประมาณหนึ่งนะ หลังจากทดลองเลี้ยงไว้สักประมาณ ห้า วันนะครับ ตั้งแต่ไรแดงฟักออกจากไข่มาไม่กี่ตัวเองนะครับ เดี๋ยวลองช้อนมาดูนะครับ นี่นะครับ นี่ครับไรแดงนะครับ ซึ่งอาหารที่เราให้เนี่ย เราจะให้เป็นอาหารหมักตัวนี้นะครับ วันละ สี่สิบ ซีซี เท่านั้นนะครับ จากไรแดงที่ฟักออกจากไข่แค่ไม่น่าจะถึงร้อยตัวนะครับ ตอนนี้มันก็เริ่มเยอะขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับสำหรับอาหารหมัก